สรุปข่าวหลวงปู่แสงและหมอปลาเปิดประวัติหลวงปู่แสงรวมไปถึงรวบรวมความคิดเห็นชาวเน็ตต่อกรณีนี้ เอ็ม ซี วรรณดารายงานค่ะ หลวงปู่แสงยานวโรนะคะปัจจุบันท่านอายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบห้า พรรษาแล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าดงสว่างธรรมเป็นพระเกจิดังของสายอีสานนะคะซึ่งท่านก็เป็นพระสายปฏิบัติสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเป็นจำนวนมากค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวเพชรบุรีตั้งตนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์การปราบผีคอยให้คำปรึกษาด้านไสยศาสตร์และช่วยเหลือคนรักษาคนที่ถูกสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติเล่นงานจนมีผู้ติดตามกว่าหนึ่งล้านแต่ว่าหมอปลาเนี่ยนะคะก็มีหน้ามีตาออกสื่อมาตั้งแต่คดีของน้องชมพู่และและหลังจากนั้นก็ยังคงมีบทบาทมีหน้ามีตาอยู่ในข่าวอยู่ตลอดเพราะว่าได้ผันตัวเองนะคะมาแฉวงการสงฆ์ซึ่งทำให้มีคอมเมนต์ชาวเน็ตจำนวนมากมาบอกเช่นเดียวกันว่ามันเหมาะสมแล้วหรือไม่ในสิ่งที่หมอปลาทำเดิมเนี่ยช่วยเหลือคนมันก็ดีอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ สิบเอ็ด พฤษภาหมอปลาได้รับร้องเรียนว่ามีพระเกจิดังรูปหนึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมมีโยมผู้หญิงเข้าไปกราบแต่ก็ไปสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวยังไม่ทันจะตรวจสอบเลยนะคะว่าคลิปหลักฐานนั้นจริงเท็จอย่างไรและพระรูปนั้นเป็นใครก็รวมกองทัพนักข่าวสำนักพุทธทนายความอินฟลูเอนเซอร์บุกไปถึงวัดป่าดงสว่างธรรมและมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไม่เหมาะสมต่อหลวงปู่แสงเมื่อคลิปเผยแพร่ออกไปนะคะก็ทำให้กระแสสังคมโจมตีว่ากระทำเกินกว่าเหตุใช้คำพูดที่รุนแรงต่อท่านก้าวร้าวไม่เคารพต่อพระเกจิดังนายแพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธรที่ถวายการรักษาหลวงปู่แสงก็ออกมาบอกว่าหลวงปู่แสงป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์และซึ่งคำที่เขียนอยู่นี้นะคะเป็นโอวาทที่หลวงปู่พูดไว้ก่อนที่คณะหมอปลาจะบุกค่ะกระแสสังคมจึงยิ่งโจมตีหนักเลยค่ะกดดันให้ทางหมอปลาภรรยานักข่าวทนายความอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนไปกราบขอขมาหลวงปู่ซึ่งภาพนี้ชาวเน็ตก็ทำเปรียบเทียบกันไว้นะคะว่าเนี่ยพระเกจิดังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ถูกโจมตีแบบนี้มันเป็นสิ่งที่สมควรแล้วหรือและย้อนไปถึงครั้งสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็โดนเช่นนี้เช่นเดียวกันล่าสุดวัดป่าดงสว่างธรรมและคณะศิษย์นะคะได้แถลงการปิดวัดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ให้ใครก็ตามเข้ามายุ่งย่ามกับหลวงปู่แสงได้แม้แต่น้อยจึงทำให้นักข่าวนะคะก็โดนปลดงานพักงานระนาวและทำได้เพียงแค่ขอขมาต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงเท่านั้นส่วนหมอปลาก็แค่มาไลฟ์สดแล้วก็ขอโทษแต่สังคมก็ยังคงไม่พึงพอใจนะคะต่อการกระทำที่มาล่วงเกินก้าวร้าวต่อพระเกจิดังชาวเน็ตจึงแห่แชร์ประวัติและภาพของหลวงปู่แสงเป็นจำนวนมากว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่มีเมตตาสูงมากจริงๆเจาะลึกประวัติของหลวงปู่แสงมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์สายวัดป่าจำนวนมากจึงขอน้อมนำโอวาทของหลวงปู่แสงมาฝากทุกท่านนะคะหลวงปู่แสงก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระพุทธศาสนายังมีอยู่จริงดังนั้นก่อนวิพากษ์วิจารณ์อะไรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะฝากกดบันทึกรายการโปรดรีโพสต์ให้ดาด้วยนะคะ